กระป๋องตั้งอยู่อย่างสมดุลได้นะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำในระดับที่พอดี หรือประมาณ1/3ของกระป๋องนะคะทำให้เกิด CG ตรงนี้นะคะ และทำให้ไม่เกิดโมเมนต์ใดๆค่ะ กระป๋องจึงสามารถตั้งได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้จุด CG หรือว่าจุดศูนย์กลางมวลเนี่ยอยู่ทางซ้ายนะคะ จะทำให้เกิด torque แล้วก็ทำให้กระป๋องเนี่ยล้มไปทางซ้ายค่ะ ส่วนถ้าเกิดระดับน้ำน้อยเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้จุดศูนย์กลางมวลอยู่ทางขวานะคะ จะทำให้เกิด torque แล้วก็จะล้มไปทางขวาค่ะ จากการทดลองนะคะ เราจะเห็นว่าตัวไม้จิ้มฟันเนี่ยมีสภาวะสมดุลการหมุนนะคะ ซึ่งเราจะกำหนดให้จุดที่ตัวไม้จิ้มฟันกับตัวแก้วเนี่ยสัมผัสกันเป็นจุดหมุนนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี2ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งส้อมกับฝั่งข้างในแก้วนะคะ ฝั่งส้อมเนี่ยเราจะให้ระยะทางเป็น A นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเป็น M1 ค่ะ ส่วนฝั่งข้างในแก้วเราจะให้ระยะทางเป็น B นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเป็น M2 ค่ะ จากสูตรโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะคะ จะได้ว่า M1GA จะเท่ากับ M2GB นะคะ เราสามารถตัด G ออกไปได้นะคะ ก็จะพบว่า M1A เท่ากับ M2B นะคะ ซึ่งนี้นะคะก็คือเป็นสาเหตุของการสมดุลการหมุนของตัวไม้จิ้มฟันค่ะ จากภาพนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นแรง3แรงนะคะ ก็คือแรง A แรง B แรง C ดังภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเวกเตอร์เนี่ยมาต่อกันแบบหัวต่อหางนะคะ ก็จะเห็นว่าเวกเตอร์เนี่ยจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นดังเดิมนะคะ ดังรูปภาพนี้เลยนะคะทำให้ซิกมา F เนี่ยเท่ากับ0วัตถุถึงสมดุลนะคะ